สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม มื้อนี้ เฮาได้ อิหยังก็
ลูกชิด
ลูกชิดหรือ ลูกจากนั่นแหละ ของกินได้เด้อพี่น้อง เอามาตำครับผม เฮาเคยเห็นแต่เพิ่นใส่ของหวานเนาะ เคยใส่แต่หวานเย็นน้ำแข็งใส แต่ว่ามื้อนี้เฮาสิเอามาตำครับผม มาตำกินกับข้าวครับผม เอา ตำแล้ว มาตำกินกับข้าวพี่น้อง โอ้ย สีสัน เห็นปะ ผู้ใดอยากกิน ลูกจากหรือลูกชิด แล้วแต่สิเอิ้น พี่น้องสิเอิ้น เอิ้นหยังก็เอิ้นโลด ผมก็บ่ฮู้ภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังเนาะ
ลูกชิด
เห็นปะ กินได้ครับผม มาตำอย่างนี้ก็กินได้ อ่ะ เราไปชิมดู มันจะขี้แตกไม่ขี้แตกก็ลองกินดูครับ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ เห็นแต่เขาเจ้าตำ ลองตำกินเบิ่ง ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไง ได้ยังล่ะพ่อ มา ชิมเบิ่ง มันเป็นรสชาติจั่งใด ลูกชิด ลูกชิดตำซั่น คำแรก ค่ะ นัวเนี่ย น้ำตำบักหุ่งเนาะ อันนี้ แบบต้มสุก แบบต้มไหมจ๊ะพี่น้อง ไปซื้อมา โลละ 70 บาท นึบๆ นับๆ
ผัก
มันก็บ่คือใส่ของหวานเนาะพี่น้องเนาะ
เขามาใส่ของหวาน แต่เขามาตำกินเล่น
เพราะข้อยกินกับข้าว
ตำกินครับ ครับ โอเคเลย นุ่มๆนับๆ
มื้ออื่นจะตำข้าวละซอง
นุ่มๆนับๆ
แต่ว่า น้ำมันบ่เข้ากะ มันบ่ซึมเข้ากะเนื้อแหม
มันบ่ซึมเข้าเด้อ
เพราะว่า
จะหวานเย็นนึงบ่เข้า
แม่นเพราะว่ามัน บ่ดูดน้ำ ถ้าเราซดเข้าไปเราต้องได้รสชาติน้ำก่อน นะ รสชาติน้ำของตำก่อนแล้วก็ พอเคี้ยวก็ได้รสชาติของ ลูกชิ้น
ดีกว่าตำหอยแครง เนาะพี่น้อง อร่อยกว่าตำหอยแครง อย่าหาทำ ผักขาตัวนี้คือขมเหรอ
บ่ทันได้ถูกฝน
เจ้า อันนี้บ่หวานนะ บ่คือจังเจ้าซื้อมา
อันนั้นอบแห้งอันนี้ต้มซื่อๆ
อุ้ยอบแห้ง
เราต้องเสียม
เจ้
เดี๋ยวค่อยเสียมให้กิน เสียมเนี่ยเอามาอบแหมเอามาเฮ็ดแห้งนะ
อันนั้นน่ะกิน บ่หยุดเลยว่างบ่ได้
แซ่บอันนั้น แต่ว่าอันนั้นแพงกว่าอันนี้
อันนี้สำหรับตำสำหรับใส่ของหวาน เมื่อกี้คือมันก็ยังฝนจะตก
เนี่ยน้ำมันพายออก ก็บ่คือตำบักหุ่งอะเนาะ เอ้า มือร้อยหยัง เว้าเรื่องความแซ่บ ไผแซ่บสู้ตำบักหุ่งก็สู้บ่ได้ เราก็กินได้
กินได้เนาะ
แต่ว่าแซ่บคือตำบักหุ่ง ตำบักแตง ตำบัก
ปิดฝาไป
นั่นเฮามันก็บ่แซ่บคือ
ไว้กินกับข้าวมื้อแลงแซ่บเลย ไว้กินกับข้าวมื้อคืน
มื้อคืนเราเคยไปกินกับข้าว พุ่น
จังไง
ดีมีสุขเด้อ จังเดี๋ยวจะไปตายดอก
ไปหม่องเขาหาปลาบ่ได้ซื้อเด้อ
เขาบ่ได้หา
หาทำไปทั่ว
ไป
สูตรตำฝาเบียร์ของก็บ่ได้ กินบ่ ขม ตำฝาเบียร์ไปแซ่บกว่านี้แหละ <laughs> ไปก่อน สวัสดีครับ